สวัสดีค่ะสำหรับใบงานใบนี้นะคะ จะเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งนะคะ ก็คือให้เด็กๆเขียนเลข 0 ถึงเลข 9 อาราบิกซ้ำรอยนะคะ แล้วก็ 0 ถึง 9 ไทยซ้ำรอยเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆมาดูด้านล่าง ฝั่งซ้ายมือของคุณครูมันจะมีตัวเลขนะคะ จะมีตัวเลขทั้งหมด 5 ตัว ตัวเลขแรกก็คือเลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 แล้วก็เลข 5 ทีนี้ฝั่งขวามือนะคะ ฝั่งขวามือนะคะ ก็จะมีช่องที่เป็นรูปภาพ รูปภาพแต่ละช่องจะมีจำนวนไม่เท่ากันนะคะ หน้าที่ของเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ตัวเลขกับจำนวนนะคะ อย่างเช่นเลข 1 เด็กๆก็จะต้องหารูปภาพที่มีจำนวนเท่ากับ 1 เลข 2 จับคู่ภาพจำนวนเท่ากับเลข 2 นะคะอ่ะดูตัวอย่างนะคะ เลข 1 เด็กๆดูว่าลูกเต๋านะคะ ลูกเต๋ามีค่าเท่ากับ1ไหมเดี๋ยวเราจะนับลูกเต๋าพร้อมกันอ่ะนับ 1 2 3 4 5 ลูกเต๋ามีทั้งหมด 5 ลูก เด็กๆก็จะต้องโยงเส้นไปหาเลข 5 เด็กๆจำเลข 5 ได้ไหมคะว่าเลข 5 ตัวไหนนะคะอ่ะเลข 5 อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ หรือถ้าใครจำไม่ได้ คุณครูแนะนำให้เด็กๆนับด้านบนนะคะ นับจากเลข 0 1 2 3 4 5อ่ะเลข 5 เขียนยังไง เด็กๆก็มาสังเกตว่า ตรงนี้เหมือนกันไหมอ่ะถ้าไม่เหมือนเด็กๆก็ข้ามไป ตรงนี้เหมือนกันไหม ตรงนี้เหมือนกันไหมอ่ะไล่ไปเรื่อยๆ จนหาตัวที่เหมือนกับเลข 5 ด้านบนนะคะ เราก็จะได้เป็นตัวนี้นะคะ เด็กๆก็แค่โยงเส้นจำนวนลูกเต๋ามาหาเลข 5อ่ะโยงลงมาเลยค่ะแบบนี้นะคะอ่ะส่วนที่เหลือนะคะ ก็ให้เด็กๆสังเกตเหมือนกันอ่ะอย่างเช่นพระอาทิตย์อ่ะเด็กๆนับ 1 2 3 4 เลข 4 ถ้าใครจำไม่ได้ทำยังไงคะ ย้อนกลับไปที่บรรทัดด้านบนนะคะอ่านับ 0 1 2 3 4อ่ะเด็กๆก็ดูว่าเลข 4 ที่เด็กๆเขียนแล้ว มันเป็นตัวไหนนะคะ ถ้าจำไม่ได้ก็ให้สังเกตนะคะ เหมือนกับตัวนี้เด็กๆก็โยงพระอาทิตย์มาหาเลข 4 แบบนี้นะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ ส่วนที่เหลือให้เด็กๆนับจำนวนแล้วก็สังเกตตัวเลขนะคะ ว่าตัวเลขแต่ละตัวมันมีลักษณะยังไงให้สังเกตเองนะคะ โยงเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยนะคะ แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ส่งมาให้คุณครูดูนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเขียนตัวเลขนะคะ แล้วก็โยงคู่ภาพกับจำนวนเพียงเท่านี้นะคะเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ